แปดสิบฟองตามมาขอ skin อันเดียวจบรู้เรื่องเลย skin มาคือรู้เรื่องผมอยากทำอย่างนี้มานานละเปิดยี่สิบอันยี่สิบวิหมดไปสิบถามว่าขาดทุนไหมไม่ต้องสืบออกเก้าอุ้ยสองพันหมื่นสองไปคลิปนี้ หมื่นสองไป มีสติหน่อยมีสติหน่อยมีสติหน่อยเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้เขาใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับพิเศษสำหรับช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ทางช่องของเราจัดกิจกรรมพิเศษร่วมกับทาง Mercular แจกหูฟังและ controller สุดเจ๋งจาก HyperX เพียงร่วมกิจกรรมกับเรากติกาหน้าเพจเลยครับอย่าลืมมาสนุกกันละเจอกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แนวนักลาดไลน์นี่ครับผมเราวันนี้เราอยู่ในเกม R O L นะครับผม Ragnarok Landverse นี่ครับเราต้องมาเจอทุกครั้งในวันที่ไข่ใหม่มันออก เออนี่ครับผมมาแล้วสำหรับ Sleeping Cat วันนี้นะครับมากับเสื้อนำโชคตัวดีตัวเดิมเสื้อสีส้มนี่ครับผมจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวมาดูกันว่าชิ้นแรกในไข่มีอะไรบ้างนะครับสำหรับไข่ Sleeping Cat เราก็โดนตกง่ายแล้วด้วยดิเออ costume Black and White นี่ครับผม costume Black and White กดที่ costume เลยไปดูซิว่ามันราคาสักเท่าไหร่ Black and White อย่างนั้นเนี่ย Black and White อยู่ที่ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย บาท นี่คือว่า top tier นะ ของไฮไลท์สุดแล้ว แต่ถามว่าจำเป็นกับใครบ้าง จำเป็นทุกตัวละครเลยเว้ย เพราะว่าอะไรดูดิ เก็บคอลเลกชันได้ M Attack เจ็ด เอ ที เค เจ็ด ยกเว้นพวกพีทอะไรแบบนี้เนาะที่สาย support ที่ไม่ทำ damage เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าถามผมว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ต้องเปิด ต่อมานะครับ Skull Clap อู้ Skull Clap ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกสิบห้า ถ้าตีบวกเจ็ดพร้อมเล่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกสิบห้า พันแปดร้อย บาท นั่นหมายความว่าคุณต้องเปิด สิบ ฟองเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ฟองนี้และต้องติดเลยไม่งั้นขาดทุน หนึ่งร้อย ฟองหมื่นหนึ่งเราจะเปิดคลิปนี้ หนึ่งร้อย ฟองหมื่นหนึ่งแสดงว่าอ่าเราต้องเปิด ยี่สิบ ฟองแล้วได้เลย ตัวนี้จริงๆผมไม่อยากเอาตัวนี้เปิดนะ แต่ตัวนี้มันมันเป็นตัวเก็บของดองเยอะแยะเลยของ Battle Pass ของไอ้นู่น top up เดี๋ยวเราไปเปิดตัวที่ไอ้นี่ดีกว่า เออ โอ้โห ตัวนี้ก็หนักพอๆกัน แล้วไอ้มองนี่ดวงอย่างกาก คลิปที่แล้วเราใช้มองเปิดนี้แบบแทบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มาลองเลย ยี่สิบ ฟองว่าจะเป็นยังไง ดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า ยี่สิบ ฟองจัดไปดูที่จะมีคนมาแจมกับเราไหม ยี่สิบ ฟองพร้อมแล้วก็มาครับ นั่งบนเตียงเลย นั่งบนเตียงเลย โชะเปิดครับ โบะ ยาคิ โบะเอจิ โบะเลือดลี อุ้ย space เต็มอีกแล้วอ่ะนี่คือผมไม่อยากเปิดเพราะอย่างเงี้ยหงุดหงิดไอ้เหี้ย space เต็มหาเลยแป๊บนึงนะเคลียร์ของก่อน มาลุยต่อสิบเจ็ดฟองไป อุ้ยอะไรเด็กวิง เบสซิ่งเอาเลียง เอาไม่ใช่อยู่โทษไอทีสามเกลือ ผมนึกว่าเห็นเป็นหน้าแมวผมนึกว่าด้านนี้ปะโท แม่คุณดุนช่องอืมต่อเลยเล่นอุ้ยรองเท้า รองเท้าเซตอะไรขอดูหน่อย รองเท้าเซตอะไรไหนพี่ดูหน่อยสิโชว์อ๋อ max เอช พี บวกหนึ่งเมื่อบวกเจ็ดจะบวก max เอช พี อีกหนึ่งเซต max เลือดแซกเลือดเหรอเบี้ยเบี้ยเบี้ยเหรอไปต่อไปต่อหมดไปสิบหมดไปสิบถามว่าขาดทุนไหมไม่ต้องสืบอ๋อเก้าอุ้ยอะไรอะดูหน่อยสิ M Def ห้าโอเลเวลเอ๊บห้าโอ้เอ๊บสี่สองหนึ่งโอเคผมว่าแปลกๆจริงๆยี่สิบอันเนี่ยคือผมอยากจะบอกว่าไฮไลท์มันอยู่ที่แมวแมว costume ถ้าไม่ได้แมว costume กับหมวกคือยังไงก็เจ๊งเว้ยคือไข่แม่งของจริงว่ะอืม Scarlet Rose ดูซิราคาเท่าไหร่สกา Scarlet Rose ราคาอยู่ที่หกร้อยแย่ละตู้นี้เอาละ หางแมวนะ Black Tail Black Tail อยู่ที่พันห้า แย่ละ เรียกได้ว่าแย่ละกูรู้เลยเปิดไปยี่สิบฟองผมรู้เลยว่าเส้นทางต่อข้างหน้าของผมจะเป็นยังไงชัดเลยครับพี่ๆน้องๆนะผมขอแค่อย่างเดียวก็คือ ขอกำลังใจหน่อยคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยเพราะว่าคลิปนี้ หนึ่งหมื่น บาทครับผมพร้อมแล้วก็ไป รีมีเดียมไปเบสซิ่งไปคลิ กันตายไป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 หมดไปสิบต่อยสิบเลยนะ ไปไปอีก หนึ่งพัน บาท หายเร็วกว่าซื้อ figure อ้าหมวกแมวอีกแล้ว โอ้ย มีใครเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาใช้แบบนี้ไหมผมละคนหนึ่งละ ลุยต่อ หกพัน รีเลือดเล็กรีเลือดกลางรีมานาคีวิงเบสซิ่งสมอลมีเดียมกันตายอีไปไปไปเอ้ย อู้ มาแล้วหนึ่งใบอะดิ ขออีกห้ารวดนะ มาแล้วหนึ่งใบครับ M Attack สองนะครับเมื่อบวกห้า M Attack สามเมื่อบวกเจ็ดนะครับผม M Attack จะเพิ่มขึ้นนะครับผมและบวกเก้าจะลดไล่ด้วยนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นหมวกที่ดีของวิสาทมากๆเลยนะครับผมพันกว่าบาทใช่ไหม อุ้ยนี่ถือว่าได้นี่มันคือขาดแมวอันนี้ถือว่าโอเคอันนี้ถือว่าดีมาก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สาม ยี่สิบเอ็ดขายกันอยู่ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยเหรอตอนนี้เราขาดทุนอีก สี่พัน เรามาแน่เรา comeback แน่ขาดทุน สี่พัน เน็ตๆแต่ถ้าเราเอาไปบวกล่ะ แล้วเอาไปขายล่ะแต่ช่องเรามันสุดอยู่แล้วไงเดี๋ยวผมว่าผมเอาไปบวกเลยว่ะจัดให้ต่อครับ หมดไปหกสิบฟองแปดสิบฟองตามมาขอ skin อันเดียวจบรู้เรื่องเลย skin มาคือรู้เรื่องผมอยากทำอย่างนี้มานานละเปิดยี่สิบอันยี่สิบวิไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ชื่อไม่มีขึ้นเลยเป็นไง สองพัน บาท ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงเหนียวเหนียวเลย อ่ะต่ออีกยี่สิบฟองสุดท้ายแล้วครับอันนี้ หมดแล้วหมดเลย กดเลย ถ้าคลิปนี้นะครับผมมาสักแบบพันห้าร้อยไลค์เดี๋ยวผมเอาหมวกสกรูนี้ไปตีบวกเจ็ดโชว์เลยกัน อืมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ย อุ้ยโอเค ต้องมาดิวะมันต้องมาดิวะเพื่อนเพื่อนพ้องโอ้โหจบ แต่ได้อีลูเทพมาสองอันก็ดีนะได้ลุ้นกาตาแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคลิปตีกาตาเร็วๆนี้แหละเพราะว่ามันได้แปดอันแล้วมาไป reunion หน่อยดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิรีไซเคิลกาชาปองรีไซเคิล Sleeping Cat เนี่ยอยากได้อันนี้ โหอาหารก็ไม่ออกไอ้ปากก็ไม่ออก มาได้กลับมาสิบสองอุ้ยไอ้หน้ากากนี้ก็ไม่ออก โหนี่ออกอย่างเยอะยี่สิบสี่ฟอง ไปอี โอ้โหมา มาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก โอ้ยอาริกาโตสัสๆเลยว่ะ ไอ้เฮียแม่งอาริกาโตสัสๆเลยอะ ให้กำลังใจผมหน่อย อืมอืมโอเค วออีกยี่สิบอีกสองพันหมื่นสองไปคลิปนี้ หมื่นสองไป มีสติหน่อยมีสติหน่อยมีสติหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใจเย็นๆไม่ได้ก็กลับบ้านก่อน บ้านเนี่ยสถานที่ดีแห่งของเราไปกลับบ้านไปพักก่อนหนึ่ง สอง สามสี่ห้า ชาโดออกเพิ่มมาอันหนึ่ง โอเคแม็กเลือดรีเจนเวนบวกเจ็ดรีสโตเพิ่ม ต่อครับ สองสามสี่ห้าโอ้โห เฮ้ยถามจริงอันนี้ผมเปิดหมื่นสองนะเว้ย สองสามอุ้ยอีลูสี่ กูหวดเลยแล้วกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยมา มึงอยากจะซ่ากับพี่เหรอเดี๋ยวพี่จัดบวกเจ็ดคมๆให้แล้วกันนะน้อง มา ให้มันรู้กันไป ผมจะบิ้วเงินนะครับผมผมว่าเปิดไข่อะไม่เจริญหรอกเว้ยตีบวกนี่แหละของจริงคือผมจะทำหมวกนะครับที่มันตอนนี้มูลค่ามันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ให้กลายเป็นมูลค่า หกพัน บาทสามเท่า อย่ากระพริบลูกตา โดยไม่ต้องใช้อีลูเทพอะไรเลยใช้แค่ความมั่นใจและตั้งมั่น หนึ่งมาแล้วครับ สองตามมาติดๆสามจะรออะไร Your is it is your lucky day Oh no your equipment is no now broken yeah I, I, if you are require repair to continue upgrading บวกสอง โอกาสเท่าไหร่รู้ไหม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด แต่กูแดง เกมแม่งไม่เรียกผมว่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เกมดี